สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Batman Curse of the White Knight กันต่อดีกว่านะครับ และเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเราได้เดินทางมาถึงยัง part ที่ 14 กันแล้ว ซึ่งผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า part นี้นะครับผมจะเป็น part ที่ peak ที่ peak ที่ peak ที่สุดเลยนะครับผมในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ความจริงกันไปแล้วว่าประวัติศาสตร์ที่แบทแมนได้รู้มานั้น มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนั่นเองครับ มันยังมีเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยแอบถูกซ่อนไว้ แอบถูกปิดบังเอาไว้อีกในความลับแห่งมหานครก็อตแฮมนี้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับ Batman Curse of the White Knight คำสาปแห่งอัศวินสีขาวใน part ที่ 14 เรื่องราวของเราได้เปิดฉากขึ้นมาที่แบทแมนนะครับผมรีบไปยังที่เกิดเหตุในทันทีเลย หลังจากที่มีการรายงานการจู่โจมคุกอาคัมใหม่นะครับผมรายงานการจู่โจมสำนักงานตำรวจ GTO ก็ได้ถูกรายงานมาแบทแมนรีบไปยัง GTO ในทันทีเพื่อไปเช็คว่าทุกคนนั้นยังปลอดภัยอยู่ไหม และทันทีที่แบทแมนไปถึงเนี่ยมอนโทยาก็ได้เล่าสถานการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่าอาเซเรลได้บุกมาถล่มที่นี่ โดยที่ไม่มีการเตือนใดๆก่อนเลย มันได้ร่วมมือกับโจ๊กเกอร์ในการฆ่าผู้ต้องขังที่อาคัมใหม่ หลังจากที่มันทำลายคุกเสร็จมันก็ได้มาถล่มที่นี่ยังไงล่ะ อาเซเรลนั้นเป็นคนทำลายทุกอย่าง ในขณะที่โจ๊กเกอร์นั้นแอบลอบเข้ามา ขโมยลูกแฝดของฮาร์รี่ออกไป แต่ก่อนที่ตึกจะถล่มพวกเราสามารถจัดการหนึ่งในพวกของมันได้ แกเบี้ยวยังไงล่ะ ศพของเธออยู่ตรงนั้น แต่แบทแมนในตอนนี้นะครับผมสนอย่างเดียวคือฮาร์รี่อยู่ที่ไหนกันแน่ เธอปลอดภัยไหม แบทแมนได้หันไปและพบว่าไฮยีน่าลูกน้องของฮาร์รี่กำลังขุด เพื่อที่พยายามจะหาเจ้าของของมัน ที่ถูกตึกทับอยู่นั่นเอง แบทแมนได้รีบเข้าไปช่วยในทันทีและโชคยังดีนะครับผมที่ฮาร์รี่นั้นยังมีชีวิตอยู่ พยายามจะหายใจสิฮาร์รี่พยายามจะหายใจ แต่ฮาร์รี่ในตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บมากๆนะครับผมแต่ตัวของเธอไม่ได้สนตัวเองอีกต่อไปแล้ว มันเอาลูกของฉันไป แจ็คต้องหยุดมันให้ได้สิทำไมแจ็คถึงหยุดมันไม่ได้กันทำไมแจ็คถึงปล่อยให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ ตัวของแบทแมนได้รู้ดีนะครับว่าอาการของฮาร์รี่ในตอนนี้เนี่ยไม่พร้อมสู้อย่างแน่นอน ตัวของฮาร์รี่นะครับผมได้รับอาการบาดเจ็บและกระดูกหักอยู่หลายซี่ ซึ่งตัวของแบทแมนก็บอกให้ฮาร์รี่นั้นนอนรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแบทแมนจะไปหาให้เอง แต่ฮาร์รี่ก็ได้ตอบกลับไป ว่าฉันจะไม่ยอมนอนอยู่ตรงนี้หรอก ฉันจะไปเอาลูกของฉันคืน ฉันจะไปกับนายเข้าใจไหม ไม่ฮาร์รี่ เธอจะไปไม่ได้ เธอต้องรักษาตัวเองก่อน อย่ามาเถียงฉันนะแบทแมน เข้าใจไหม ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะความผิดของแกยังไงล่ะ สุดท้ายนะครับผมแบทแมนก็ต้องยอมให้ฮาร์รี่นั้นไปด้วยนั่นเองครับ หลังจากที่ฮาร์รี่นั้นได้ร่ายยาว ถึงเรื่องราวในอดีตทั้งหมดมาให้ตัวของเขาได้ฟัง และแบทแมนก็ได้ยื่นชุดของฮาร์รี่ให้กับตัวของเธอ และก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางนี้เองดูเหมือนว่าพวกเขานะครับผมก็จะได้พบกับสัญญาณ Bat Signal ที่ถูกฉายขึ้นมาบนฟ้า ดิกเกรซันที่อยู่ในสถานการณ์นั้นก็ได้บอกแบทแมนว่านั่นแบทแมนดูนั่นสิสัญญาณ Bat Signal แบทแมนนะครับผมเมื่อเห็นที่มาของสัญญาณก็รู้ได้ในทันทีเลยมันมาจากอาคัมเก่ายังไงล่ะมันมาจากคุกอาคัมเก่ารีบไปที่นั่นเร็วและจากนั้นนะครับผมตัวของแบทแมนและฮาร์ลีย์ควินก็ได้มุ่งหน้าไปยังอาคัมในทันทีครับผมในไม่กี่อึดใจพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงฉันหวังว่าลูกของฉันจะยังปลอดภัยดีนะแต่แบทแมนก็ช่วยยืนยันให้ว่าลูกของเธอนะยังปลอดภัยแน่นอนลูกของเธอจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่เพื่อที่ว่าจะใช้ในการล่อพวกเราไปยังกับดักยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเราจะเจอกับพวกเขาอย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องรีบมากเข้าใจไหมฮาร์รี่งั้นก็แปลว่าพวกมันต้องการจะฆ่าฉันนะสิ ก็ใช่สิฮาร์รี่มันเป็นทางเดียวที่จะสามารถกำจัดแจ็คเนเปียร์ออกไปจากร่างของโจ๊กเกอร์ได้ยังไงล่ะเมื่อไม่มีเธอและไม่มีลูกอีกต่อไปแจ็คเนเปียร์ก็จะไม่มีเหตุผลให้เขาต้องสู้อีกต่อไปแล้วเขาจะยอมแพ้และโจ๊กเกอร์จะได้ร่างของเขาไปอย่างสมบูรณ์และในตอนนั้นเองนะครับผมฮาร์รี่ก็เห็นได้ในทันทีว่ามีเลเซอร์ส่องมาที่ข้างหลังของแบทแมนแบทแมนระวังทั้งสองคนนะครับผมได้หลบการโจมตีในทันทีและระเบิดควันก็ได้ถูกปาออกมาแบทแมนของเราได้ใช้ควันให้เป็นประโยชน์นะครับผมเพื่อที่จะตามหาจุดกำเนิดของควันซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อควันโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับตัวของอัสเรลก็จะโจมตีจากระยะไกลไม่ได้ทำให้เขาต้องกระโดดลงมานะครับผมแต่แบทแมนนะครับก็วางกับดักเอาไว้อยู่แล้วเพื่อล่ออัสเรลให้ลงมานั่นเองครับตัวของแบทแมนนะครับผมได้ใช้จังหวะนั้นในตอนที่แบทแมนอีกคนนึงกระโดดลงมาเนี่ยนะครับผมกระโดดเข้าไปถีบหน้าอัศวินสวรรค์ในทันทีทางฝั่งของฮาร์รี่นะครับผมได้ล่วงหน้าไปตามหาลูกก่อนแจ็คนายอยู่ไหนกันน่ะฉันรู้ว่านายได้ยินฉันมันโจ๊กเกอร์น่ะมันต้องการจะฆ่าลูกของเราแจ็คเราต้องช่วยกันสู้นะเราต้องสู้ไปด้วยกันและทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงโจ๊กเกอร์ตอบกลับมาเรื่องนี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับแจ็คหรอกแต่มันเป็นเรื่องราวของฉันกับเธอต่างหากแต่ฮาร์รี่ก็ได้สวนกลับไปมันไม่ใช่เรื่องฉันกับแกหรอกโจ๊กเกอร์พวกเราไม่ได้มีเรื่องอะไรต่อกันเธอจำไม่ได้อย่างนั้นหรอฮาร์รี่ ส่วนที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่เธอกับฉันได้เจอกันครั้งแรกยังไงล่ะฮาร์ลีนควินเซล ผู้หญิงที่แสนมั่นใจที่จะเปลี่ยนคุกนี้จากหน้ามือเป็นหลังตีนให้ได้เธอเชื่อว่าถ้าเธอสามารถรักษาโจ๊กเกอร์ได้เธอก็จะสามารถรักษาทุกคนได้แต่ฉันก็ได้ตอบกลับมันยังไงล่ะมันถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฉันถึงได้เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นฮาร์ลีย์ควินฉันได้นำความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมันให้จากไปยังไงล่ะและฉันก็ได้เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นสิ่งที่น่าอับอายที่สุดในคุกแห่งนี้เป็นนักโทษในคุกแห่งนี้ซะเองยังไงล่ะไม่ ฉันรักษานายได้และฉันก็จัดการนายได้ไม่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 ฮาร์รี่เธอเข้าใจผิดแล้วเธอไม่ได้จัดการฉันหรอกเนเปียร์เป็นคนจัดการฉันต่างหากล่ะเธอไม่มีวันจัดการฉันด้วยตัวคนเดียวได้หรอกมันเลยเป็นสาเหตุยังไงล่ะว่าเธอน่ะมักจะอยู่กับผู้ชายที่แข็งแกร่งเสมอไม่ว่าจะเป็นตัวฉันเนเปียร์หรือว่าตอนนี้ก็แบทแมนยังไงล่ะมันเป็นเพราะว่าเธอน่ะอ่อนแอเข้าใจไหมและในตอนนี้นะลูกของเธอเนี่ยจะได้เห็นว่าแม่ของมันเนี่ยอ่อนแอเพียงใดและในช่วงวินาทีต่อมาฮาร์ลีควินนั้นก็ได้เจอกับตัวของโจ๊กเกอร์แต่ดูเหมือนว่าในตอนที่ทั้งสองคนเจอกันนะครับผมโจ๊กเกอร์นั้นจะเจ็บปวดเป็นอย่างมากและแจ็คเนเปียร์นั้นได้พยายามต่อสู้อย่างสุดชีวิตที่จะนำร่างของเขากลับมาและดูเหมือนว่าแจ็คนะครับผมจะสามารถนำร่างกลับมาได้อยู่แป๊บหนึ่งฟังให้ดีนะฮาร์รี่อย่าไปฟังมันเธอน่ะไม่ได้คนที่อ่อนแอความจริงน่ะก็คือโจ๊กเกอร์น่ะกลัวเธอยังไงล่ะมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโจ๊กเกอร์นั้นเลยเก็บเธอไว้ใกล้ๆเสมอที่โจ๊กเกอร์น่ะกลัวเธอก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่เห็นสิ่งที่โจ๊กเกอร์น่ะอายในตัวของตัวเองมากที่สุดยังไงล่ะความเป็นมนุษย์และความเห็นใจและนั่นแหละคือวิธีที่เธอจะใช้จัดการกับเขาโดยใช้มันต่อต้านเขายังไงล่ะ เธอสามารถผ่านพ้นทุกอย่างที่โจ๊กเกอร์เคยทำกับเธอเอาไว้ได้ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโจ๊กเกอร์น่ะไม่เคยเป็นแบทแมนเลยแต่มันเป็นเธอมาเสมอแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปดีล่ะแจ็ค วิ่งยังไงล่ะฮาร์รี่วิ่งหนีไปให้ได้ซะแจ็คนะครับผมได้นำลูกของพวกเขาเนี่ยมาผูกกับตัวของฮาร์รี่แทนในตอนที่เขายังครองสติไว้ได้วิ่งไปซะฮาร์รี่และดูเหมือนว่าในช่วงไม่กี่อึดใจต่อมานะครับตัวของโจ๊กเกอร์จะสามารถยึดร่างกลับคืนมาได้แล้ว <laughs> พยายามได้ดีนี่แจ็คโจ๊กเกอร์นะครับผมได้จ่อปืนไปที่ตัวของฮาร์รี่ในทันทีแต่ก่อนที่เขาจะได้ลั่นไกนะครับผมมือด้านขวาของเขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยแจ็คนะครับผมก็ได้แย่งการควบคุมมาจากโจ๊กเกอร์และหยิบหินที่อยู่ตรงขอบหน้าต่างเข้ามาทุบหน้าของตัวเองเอาไว้แจ็คนายทำแบบนั้น ไปเร็วฮาร์รี่แจ็คนะครับผมได้พยายามที่จะรวบรวมสติและยึดร่างนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งวิ่งวิ่งไปจากฉันให้ไกลที่สุดฉันควบคุมมันไม่ได้ฉันควบคุมมันไม่ได้แต่ฮาร์รี่ก็ได้บอกว่านายต้องสู้กับมันนะแจ็คนายต้องสู้กับมันแต่แจ็คก็ได้บอกว่าไม่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันจะไม่มีวันหยุดฮาร์รี่มันจะไม่มีวันปล่อยให้เราได้อยู่อย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือว่าลูกๆของพวกเราพวกเราต้องจบเรื่องนี้ลงและแจ็คเนเปียร์ก็รู้ดีนะครับว่าทางเดียวที่เขาจะจบเรื่องนี้ได้คือการจบทุกสิ่งทุกอย่างลงฝากดูแลครอบครัวของพวกเราด้วยนะฮาร์รี่เขาได้เอาปืนของเขามาจ่อที่หัวของตัวเขาเอง ฉันรักเธอมากๆ น้ำตาของแจ็คได้ไหลนองที่หน้า แต่ก่อนที่เขานะครับผมจะสามารถลั่นไกและปิดชีวิตของตัวเองได้เนี่ยโจ๊กเกอร์ก็ได้ยึดร่างกลับมา แต่ก่อนที่แจ็คนะครับผมจะถูกโจ๊กเกอร์ยึดครองกลับมาทางล่างได้เนี่ยตัวของเขาก็ได้โยนปืนไปที่ตัวของฮาร์รี่ให้ฮาร์รี่นั้นเป็นคนจบเรื่องราวนี้แทน แต่ทันทีที่ตัวของฮาร์รี่ได้รับปืนเอาไว้ ตัวของโจ๊กเกอร์นั้นก็ได้ยึดร่างกลับมาได้โดยสมบูรณ์ และกระโจนเข้าไปแย่งปืนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งและในการฉุดกระชากลากฉุดนี้เองนะครับผมเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดไปที่ฝั่งของแบทแมนและฝั่งของอาร์เซเรลที่ได้ต่อสู้กันบ้างนะครับผมอาร์เซเรลนะครับได้ซัดหมัดเข้าไปที่หน้าของแบทแมนเต็มๆพร้อมกับยิงลำแสงขึ้นมา แล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้เข้าไปซัดแบทแมนอีกรอบ พยายามให้มากกว่านี้สิ แกน่ะมันทำให้ฉันสบายเกินไป แต่แบทแมนก็ได้สวนกลับไป ว่าแกสนุกกับการต่อสู้นี้นักหรือไง ยอมรับมันมาสิแบทแมน พวกเราทั้งคู่น่ะสนุกกับการต่อสู้นี้ ทำไม แกต้องคิดว่าพวกเราทั้งสองคนเหมือนกันด้วยล่ะ ก็เพราะว่าฉันรู้จักคนแบบนายมาตลอดชีวิตของฉันยังไงล่ะบรูซ ผู้คนที่ยังคงยืนหยัดได้ท่ามกลางเสียงปืนและเสียงเหล็กที่มันกระทบกัน บางคนได้เป็นเพื่อนร่วมรบกับฉัน และส่วนที่เหลือก็เป็นจุดจบที่ปืนของฉันได้มอบให้พวกมันยังไงล่ะ การฆ่าทุกครั้งน่ะแบทแมน มันเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเราเอง แต่ฉันไม่ฆ่าคนนะเว้ย ถ้าแกไม่มีความกล้าพอที่จะทำมัน แกก็ไม่มีวันนำสันติมาได้หรอกแบทแมน แต่แบทแมนก็ได้สวนอาซาเรลกลับไป แล้วไหนแกช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าการฆ่านะมันนำสันติสุขมาให้กอตแฮมตรงไหนกัน ทำไมกอร์ดอนถึงต้องตาย แกน่ะไม่ใช่อัศวินที่กำลังต่อสู้เพื่อสงครามแห่งพระเจ้าหรอก แกน่ะเป็นแค่ปีศาจ เป็นเหมือนบาคายังไงล่ะ และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม แกถึงจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่แกกล้าดีที่จะมาโจมตีตระกูลเวนอย่างฉัน แต่เมื่อแบทแมนพูดจบคำพูดนะครับผมเสียงขำก็ได้ดังลั่นออกมาในทันที และเราก็จะได้พบกับโจ๊กเกอร์นะครับผมที่ได้ตามมาสมทบกับตัวของอาร์เซเรลแล้ว แกนะเข้าใจทุกอย่างผิดไปแบทแมน มันไม่ใช่บาคาหรอกที่ตายต่อจากลาฟี่ มันคือเอ็ดมอนด์ต่างหากล่ะ อะไรนะ โจ๊กเกอร์นะครับผมได้เล่าความจริงที่แสนโหดร้าย และเป็นความจริงที่จะทำลายแบทแมนให้กับแบทแมนได้ฟังแล้ว หลังจากที่ตัวของอาคัมได้ตายลง ตัวของราฟาเยตอาคัมได้ล่วงลงไป แผนของบัคคานั้นมันเกือบจะสำเร็จลุล่วงไป 100% แล้ว เขายังมีแผนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำในตอนที่เอ็ดมอนด์ได้ยื่นมือที่จะไปจับมือกับตัวเขาและจบทุกสิ่งทุกอย่าง แผนการทุกอย่างที่ด้วยร่วมสร้างกันมา บัคคาแทนที่จะยื่นมือไป เขากลับยื่นดาบมาแทงทะลุตัวของเอ็ดมอนด์และจากนั้นตัวของบัคคาก็ได้ขโมยตัวตนของเอ็ดมอนด์ไปยังไงล่ะ เขาได้นำแหวนของตระกูลเวนมา และได้จัดการจมหมู่บ้านทิ้งทั้งหมดและสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ เอ็ดมอนด์นะตกลงไปในบ่อน้ำนั่นและเกือบที่จะตายในทันที แต่ตัวของเขานั้นยังพอมีแรงเฮือกสุดท้ายอยู่ และเอ็ดมอนด์ก็ได้นำเลือดของตัวเองมาเขียนมาเป็นข้อความ เพื่อหวังว่าวันหนึ่ง ความจริงทุกอย่างจะได้ปรากฏออก ข้อความนั้นได้เขียนเอาไว้ ว่าตัวของฉันคือเอ็ดมอนด์เวนยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นบัคคาน่ะได้สวมรอยเป็นคนตระกูลเวนมาโดยตลอด และในเวลาเดียวกันนี้เองตัวของอาร์เซเรลก็ได้ใช้ดาบของเขาแทงเข้าไปที่ตัวของแบทแมน นายเข้าใจหรือยังล่ะ ว่าทำไมฉันถึงยิ้มเสมอแบทแมน มันเป็นเพราะเรื่องตลกที่ฉันได้รู้มาจากหลุมศพของเอ็ดมอนด์ยังไงล่ะ ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหานครกอตแฮม เป็นทายาทของโจรผู้ขโมยเมืองเมืองนี้มา นายกำลังใช้ทรัพย์สินทุกอย่างที่เกิดมาจากความชั่วร้าย ในการจัดการกับสงครามที่มาจากความชั่วร้ายที่ครอบครัวของนายได้ช่วยสร้างมามันดูน่าตลกสิ้นดีเลยใช่ไหมล่ะ นายยังไม่เข้าใจมันอีกใช่ไหมล่ะบรูซตัวของนายน่ะไม่ได้คนตระกูลเวนจริงๆอาเซเรลต่างหากคือทายาทของตระกูลเวนที่แท้จริง และจากนั้นนะครับผมอาเซเรลนั้นก็ได้นำแหวนของตระกูลเวนมาใส่ ยุคสมัยของแกนะมันจบลงแล้วบรูซฉันจะนำทุกสิ่งทุกอย่างของแกมา รวมไปถึงเหล่าพวก elite ที่คอยครอบงำเมืองเมืองนี้ด้วยนั่นเอง แต่ก่อนที่อาร์เซเรลนะครับผมจะได้จัดการฆ่าแบทแมนนะครับรองเท้านะครับผมก็ได้เตะมาที่ตัวของเขาจนกระเด็นตกลงไปฮาร์ลีย์ควินนะครับผมได้โผล่เข้ามาช่วยแบทแมนและจากนั้นเธอก็ได้จ่อปืนไปที่ตัวของโจ๊กเกอร์ แกไม่กล้ายิงฉันหรอกนะ แกไม่มีความกล้าพอแต่ก่อนที่โจ๊กเกอร์จะได้พูดจบลงฮาร์ลีย์ควินนะครับผมก็ได้ลั่นไกออกไป จัดการยิงไปที่หัวของโจ๊กเกอร์ในทันที และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามได้ใน part หน้าเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับผมสำหรับเรื่องราวนี้บอกกันเลยว่าพีคสมใจเลยใช่ไหมล่ะครับผมโคตรแห่งโคตรแห่งโคตรพีคครับโอ้ยแค่ภาคจบเนี่ยก็สนุกมากๆ เหนื่อยมากๆไปกับมันด้วยแล้วนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรไงก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้นะครับผมยังไงเราขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเรากันมานานแสนนานแล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมดีใจมากๆจริงที่มีทุกคนติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับผมเราจะพยายามทำผลงานให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวจบอันนี้ในตอนหน้าเนี่ยเราจะไปสู่เรื่องราวของ Marvel กันบ้างแล้วเลยครับอยากดูเรื่องราวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ